มันมีการโกง เล่นแบบบริสุทธิ์เลยผมอ่ะ เดี๋ยวผมเจ็บท้องเลยไป
นึ่งแล้วมา
ผมไปเข้าสู่
ไอ้แปม หาได้แล้ว ฮะ
ผมเจ็บท้อง
มาแก้ว มาเลยหาได้แล้ว จัดมาหาตั้งได้เลยคิงหนีฮะหรือยังให้ท่าตีเนี่ย ไอ้หมา
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาปะกันแหมแล้วนะครับสำหรับผมและลุงชัยนะครับวันนี้ผมกับลุงชัยจะมาเนี่ยอย่างครับ
เล่นเกมครับ
วันนี้จะมาเล่นเกมหน้าตาแบบยิ้มแย้มเลยอ่ะลุงชัยอ่ะลุงชัยต้องยิ้มแย้มจะมาเล่นเกม
เล่นเกมโยนขวดน้ำนะครับ
ครับเปลี่ยนการโยนคนละสิบกรัมอีดีกว่า
เออ
มันง่าย
แม่น
ถ้าไข่ตั้ง ไข่สามารถตั้งได้สองกรัมก็ทาสองกรัมเนาะ ถ้าตั้งขวดน้ำได้สองกรัมก็ทาสองกรัม ถ้าลุงชัยตั้งได้กรัมเดียวลุงชัยก็ทากรัมเดียว เป็นแบบเป็นการเอาเปรียบกันใครจะเป็นคนโจ้งก่อน
ทิ้งก่อนเลย
โอเค ดูนะครับดูเนอะ สิบกรัมนะครับ เป็นพยานให้เสมตัวหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้สองแล้วนะอ่าแต่ได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดได้สองกรัมเนอะ แปดละเก้าสิบเอาตามชายผมได้สอง หนึ่ง สองเก่งกันเนอะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอุ้ยเก้า สิบโอเคเรียบร้อยอันนี้เขาจะประทานักนะครับเนอะ เขาจะทามอกบอไฮพอดีนะครับเพราะว่า มันมันจะน่าเอ็นดูน้องแบบ ทามอกงามน้องชายเนาะเอาเอานัก หนึ่งนะครับเนอะอ่าหนึ่ง อันนี้หนึ่งแล้วนะลุงชัยบ่ได้ขี้โกงนะครับเนอะบ่ได้ขี้โกงมันมีการขี้โกง ครับ สองโอเคเนอะนี่แค่สองประมาณเนอะครับอ่ะเล่นต่ออยู่ก่อนเล่นต่อก่อนเอาคืนก่อนจะเอาคืนก่อน
อ๋อ
เออเอาคืนเอาต่อไปเอาเอาคืน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอุ้ย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาได้แก้แค้นเนี่ยตาเสม หนึ่ง วิ่สอง สาม สี่ ห้าอุ้ย หก เจ็ดเออ แปด เก้า สิบมาได้เหมือนกันเนี่ยเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใครแม่บ้างปะ บ่ใครแม่บ่ อ้า
โอ้ ยิงแนวตั้งยิงเหมือนโยน
เอาตั้งบอกไว้อย่างเนอะหนึ่งเนี่ย หนึ่ง อุ้ย สอง
สามแล้ว
สองอยู่นะ
เออ
อ่ะมันเสียสมาธิสองเลย สาม สี่ ห้า หกหนึ่งละ เจ็ด แปด เก้า สิบมาเอาอีกกำเดียวพอละหม้อหอมปากหอมคอไม่เอาอย่างนัก คิดจะ หนึ่ง ลากคืนได้ก่อลากคืนได้ก่อครับ ลากคืนได้ก่อ
ก็ขิงทาแล้วมันลากขึ้นแห่ยัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เนาะ
มันเล่นอย่างอี้บ่ มงเซ็งมงมงเซ็งมงมงมงหนึ่งแล้วนะได้สองแล้วเนอะ หนึ่งแล้วเหรอ
หนึ่ง
สอง มงเซ็งมงสามห้าเอ้ยสองสองห้าสองห้าเนี่ย สองละสองห้าหก สามเจ็ด แปดละ อุ้ย สิบโอเคเอาสามครับมามาต้องไปนี้ละ ยินดูแต่ แบบโดนซะด้วย หนึ่ง สอง สาม โอเคเนอะสามเนอะบ่มีการโกงนะ บ่มีการโกง เล่นแบบบริสุทธิ์เลยผมอ่ะ เดี๋ยวผมเจ็บท้องเฮ้ยไป
หนึ่งแล้วมา
ผมเป็น
เอาสายแฟน หาได้แล้ว ฮะ
ผมเจ็บท้อง
ปะแก้ว มาเลยหาได้แล้ว
ท้องมาเล่นละวันพุธก็เล่น
หายังมาหาตังค์ได้แล้ว
วันพุธก็เล่น
มาเลย
ก็วันพุธก็เล่น
เออหาตังค์ได้แล้วแม่ยังไงเซม
วันพุธก็เล่น
นี่มาแปดห้าอย่าง
วันพุธก็เล่น
หาตังค์ได้แล้วไป
วันพุธก็เล่นมันเล่นไปแบบพุธ
มานี่ทิ้งไม่หนีฮะ
โอ้ยโอ้ย
มา
นะเออ โดนจนได้ โอ้
หาตังค์ได้ตาหิงคา โอ้ง
เล่นแหมมาเล่นเลย
ยิงการหาแล้ว
การปอกอีก โอ้หล่นบัตตันมันเลยโอ้ยเอาแกนต่างเดี๋ยวขอไปล้างก่อนเถอะ จืด
ปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว